สวัสดีครับ ผมนาย Thanathorn Kiattimongkol ครับ รหัสนักศึกษา 63024497 ครับ คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจครับ ครับว่าวันนี้จะมาโชว์จุดเด่นของผมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับและนี่คือจุดเด่นของผมนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ